วันนี้ครับรายการ VR เราจะพาทุกท่านไปดู กองครับกองถ่ายหนังครับ ป้อมแอนด์เฟรนครับ
VR ซอสครับ
ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี
VR ซอส
ห้องที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่
VR ซอส นี่คือช่วง VR ซอสของเราจนเฮ้ย
ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนาน
เอาเลยเราจะดูกองถ่ายป้อมแอนด์เฟรนนะครับ
จะทำให้รักเราเป็นแต่ฝัน
ไปพาไป วิ่งไปวิ่งไป
ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกัน
วิ่งไปเลย วิ่งไป ตอนนี้เราอยู่ นี่ครับป้อมแอนด์เฟรนป้อมแอนด์เฟรน โปรดักชั่นกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการอะไรครับ
VR พอส
ทำไมมันแห้งเงี้ย
กลับมาเจอกับผมอีกแล้ว จะทำเพื่อคำว่ารัก
ยังมืดอ่ะงานใหญ่ไปงานใหญ่เราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า
ดูคู่รักเอกพีนะครับ
ครับ
พี่จิวแป๊ะธงครับพี่จิวแป๊ะธงจิวแป๊ะธง
จิวแบะทง
นี่ครับดูคนนี้คนนี้
นี่
ไอ้ต๋อง
เขามีฉายาว่า
ไอ้ต๋อง
เฮ้ยเรียกงั้น เลยเหรอ
ไม่ใช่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 ล้อเล่น
นี่ครับยามของเรา ขอ3 คำครับ
ไอ้หน้าเหลี่ยม
ผมหิวมาก ฮะ
ดัลลี่พวกไอ้กลุ่มจีจี้ไป
นี่เราอยู่กันที่ห้องน้ำหญิง บรรยากาศตอนนี้อึมครึมมากเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องน้ำหญิงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรข้างในบ้างไป
ข้างในกำลังสนุกกันใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดูตามไป อะไรวะมึงอะ
พี่เป็นไร
เดี๋ยวเหรอแค่นี้เหรอ ตัวแค่นี้เหรอ เดี๋ยวนี่เรามาดูมือ format ของเรา มือ format ไหนพูดที่ขอ3 คำครับพี่อาซอส
เหี้ยอะไรอ่ะ
อาจารย์ไง
เราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นแต่ฝัน ชีวิตที่รกร้างว่างเปล่า นจะยากสักเท่าไรก็ไม่เป็นไร ก็แค่เรามีเรา